คุณเคยได้ยินชื่อหมาในหรือโดไหมครับ แต่คนเนี่ยอาจจะสับสนว่ามันคือหมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอก แต่ความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เราจะไปทำความรู้จักกับสุดยอดนักล่าแห่งเอเชียที่ทั้งฉลาดมีเอกลักษณ์ และกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเราอย่างเร่งด่วน หมาใน หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ คูออนอัลพินัส คือสัตว์ผู้ล่าในวงสุนัขที่มีวิวัฒนาการแยกสายออกมาเป็นตัวของตัวเอง มันมีรูปร่างเพรียว ขนสีน้ำตาลแดงสวยงาม และมีจุดเด่นที่ปลายหางเนี่ยเป็นพู่สีดำสนิท ซึ่งแตกต่างจากหมาป่าอย่างชัดเจน โดยชื่อหมาในของไทยเราเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมของมันที่อาศัยและล่าเหยื่ออยู่ในป่าลึกนั่นเองนะครับ หมาในไงในป่า หัวใจความเป็นหมาในเนี่ยคือฝูงนะครับ เพราะมันเนี่ยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ที่เรียกว่าแคลน ซึ่งอาจมีสมาชิกได้ถึง 20-30 ตัว การล่าพวกมันเนี่ยคือสุดยอดทีมเวิร์กที่สามารถล้มเหยื่อที่ใหญ่กว่า เช่น กวางป่าหรือหมูป่า และสิ่งที่ทำให้พวกมันพิเศษเนี่ยคือเสียงร้อง หมาในเนี่ยไม่หอนเหมือนหมาป่า แต่มันจะใช้เสียงผิวปาก ซึ่งเป็นเสียงสั้นๆ คล้ายกับเสียงนกหวีด เพื่อสื่อสารกันในฝูงระหว่างการล่าในป่าทึบทำให้นักวิทยาศาสตร์ขนานนามพวกมันว่า สุนัขผิวปาก The Whistling Dog ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากในการสื่อสารโดยไม่ให้เหยื่อรู้ตัว หมาในเนี่ยพบได้ในป่าแถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงในประเทศไทยเราด้วย แต่น่าเศร้าที่ปัจจุบันเนี่ยพวกมันอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์จากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การลดลงของสัตว์ที่เป็นอาหาร และโรคติดต่อจากสุนัขบ้าน